สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องวัฒนาพาไปพาท่านผู้ชมมา คุยเรื่องธรรมะ เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะ เขาบอกว่าน้ำจะท่วมน้ำท่วมโลกประเทศไทยนี้ก็จะเหลือแค่ประเทศไทยตอนบนภาคอีสานตอนบนผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัติน้ำท่วมโลกอันนี้ผมก็เลยสงสัยผมผมเคยสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมว่าพระอรหันต์ท่านไม่จมน้ำเหรอถ้าถ้าใครบรรลุธรรมหมายความว่าผมเข้าใจตอนนั้นหมายความว่าบรรลุอรหันต์แล้ว ก็จะไม่จมน้ำ <laughs> เมื่อสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วผมผมผมข้องใจตรงเนี้ย หมายความว่าพระถ้าบรรลุพระอรหันต์แล้วไม่จมน้ำหรือเปล่า หลังจากผมศึกษาธรรมะมาเรื่อยๆสดับรับฟังมาเรื่อยๆตอนนี้ผมเข้าใจแล้วเห็นคลิปใน YouTube บอกว่าตอนนี้นะ โลกของเรานี่สะสมอาอาวุธนิวเคลียร์น่ะที่จะ ทำลายล้างกันระหว่าง ทางซีก จีนรัสเซียทางซีก อเมริกานี่ เขาก็รายงานว่าถ้าอานุภาพอาวุธตอนนี้เนี่ย จะคนนี่กลายเป็นฝุ่นเลย ไม่ อยู่ในรัศมีที่เท่านั้นกิโลเมตรที่นั้นกิโลเท่านี้กิโลเมตรที่เขาว่านะ ทีนี้ ผมก็เลยนึกถึงตอนที่ว่าน้ำท่วมโลกอ่ะเขาว่าน้ำท่วมโลกแล้วพระอรหันต์จะไม่เป็นไร จะรอด ผมก็เรียกว่าพระอรหันต์ไม่จมน้ำตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้ พอมาถึงตอนนี้ ถ้านิวเคลียร์ล้างโลกนี่ ขนาดคอนกรีตนะ ยังกลายเป็นฝุ่นได้เผาไหม้นะแล้วนับภาษาอะไรจะร่างมนุษย์ ผมก็เลยนึกว่าอ๋อ ถ้างั้นก็ถ้าตอนนั้นน้ำท่วมโลกพระอรหันต์รอดได้ตอนนี้ก็เหมือนกัน ผู้ที่รอดได้ก็คือพระอรหันต์ รอดจากอาวุธนิวเคลียร์นะที่ว่าไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วคำว่ารอดนี่มันมันไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ อ่ามีร่างกายที่ทนทานกับอาวุธนิวเคลียร์กับความร้อนโดยไม่สามารถจะเผาไหม้ได้ <laughs> ไม่ได้เข้าใจแบบนั้นแล้ว ก็คือว่า คำว่ารอด ของพระอรหันต์คือผู้ใดบรรลุ อรหันต์แล้ว คือนิพพานแล้วอ่ะบรรลุพระนิพพานแล้ว ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เรียกว่าพระอรหันต์ก็ได้เรียกว่าบรรลุนิพพานก็ได้ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ที่รอดเนี่ย ร่างท่านจะทนทาน อาวุธนิวเคลียร์ก็ไม่สามารถจะทำอะไรท่านได้ไม่ใช่ แต่ท่านรอดรอดด้วยความจิตของท่านหลุดพ้นจาก ความ ความทุกข์ความร้อนคือว่า ถึงร่างเผาไหม้ ไป ก็เพียงร่างแต่ดวงจิตของท่านนะ ไม่ได้เป็นไร ท่านหลุดพ้นแล้วไงระหว่าง ทางกายกับทางจิตกายถูกทำลายแต่ จิตมั่นคงไม่เป็นไรนี่คือคือคำว่ารอด รอดพ้นจากอันตายแบบมนุษย์ธรรมดาเราที่ไม่ไม่บรรลุธรรมไม่หลุดพ้นเราตายเราก็คือตายทั้ง ทั้งใจทั้งกายตายด้วยกัน ทรมานเจ็บปวดตายไปพร้อมกันหลังจากตายแล้ว จิตเราถึงจะหลุดออกไป แสวงหากายใหม่เกิดชาติใหม่แต่ พระอรหันต์คนที่ท่านบรรลุนิพพานแล้วนะ ถึงกายท่านจะมอดไหม้ดับไปดวงจิตท่านก็ไม่เกิดใหม่ ความแตกต่างก็คือ ไม่มีการเกิดอีกรอบแล้วไง จิตใจของท่านนี่ หลุดพ้นจาก ทุก เวทนาทางกาย ไม่สามารถจะทำอะไร ให้กับดวงจิตท่านได้ อันนี้คือจึงรอดไง เมื่อไม่เมื่อไม่ทุกข์ไม่ร้อน ร่างถูกเผาไป กับอาวุธนิวเคลียร์ ท่านก็ จิตของท่านก็จะ หลุดออกมาแล้วก็มองเห็นความย่อยยับของโลกใบนี้จากฝีมือมนุษย์จากกิเลสมนุษย์ รวมทั้งร่างของท่านก็ถูกเผา ไม่เป็น เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยผงไปเหมือนกัน แต่ท่านก็เฝ้ามอง ด้วยความ ที่ว่าอ๋อ มันก็เกิดขึ้นแล้ว ด้วยฝีมือมนุษย์ด้วยกิเลส ความหลงของมนุษย์ที่ทำลายล้างกัน ร่างของเราก็ก็อยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันกับ ชาวโลกนั้นถูกไหม้ไปเหมือนกันแต่ว่าท่านก็ จิตก็หลุดออกมาเฝ้ามอง โดยไม่โดยไม่อะไร โดยไม่เป็นทุกข์กับ สิ่งที่เกิดขึ้น ท่านเห็นแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมดา การเกิดการดับไม่ดับแบบใดก็แบบหนึ่ง ของร่างกายนะการเกิดการดับของร่างกาย และสรรพสิ่งในโลกนี้มีเกิดและก็มีดับ สลาย เมื่อท่านรู้ความจริงแบบนี้น่ะ คือบรรลุอรหันต์แล้วก็คือจะบรรลุความจริงตรงนี้ ก็เลยไม่มีความทุกข์ อันนั้นน่ะที่ว่ารอดพ้นนะ ผมเข้าใจแล้วตอนนี้ตอนโน้นสิบกว่าปีที่แล้วผมไม่เข้าใจผมนึกว่าพระอรหันต์เนี่ย ไฟไม่ไหม้หรือน้ำท่วมมาก็ไม่จมน้ำ <laughs> คนที่บรรลุธรรมบรรลุอรหันต์แล้วก็คือเห็นทุกอย่างไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงร่างกายเป็นเพียงดินน้ำลมไฟที่ ประชุมกันแล้วก็เราก็อาศัยอยู่ ชั่วคราว พอมันแตกดับไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถึงไม่ดับวันนี้มันก็ดับอย่างอื่นไม่ดับแบบนี้มันก็ดับเพราะอย่างอื่นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่พระพุทธเจ้า ค้นพบและสั่งสอนไว้ ไม่ใช่ว่า ถ้าใครไม่นับถือศาสนาพุทธไม่อยู่ในกฎเกณฑ์นี้ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าค้น กฎเกณฑ์นี้ได้นี่ เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่เป็นสากล คุณจะอยู่ศาสนาใดคุณจะอยู่เป็นเชื้อชาติไหนอยู่กลุ่ม อยู่กลุ่มความเชื่อไหนก็ตาม คุณไม่สามารถจะหนีพ้นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าค้นพบความจริงแล้วถึงตรัสให้เรารู้ ว่าทุกคนต้อง ทุกคนต้องเป็นไปตามนี้ สัตว์โลกนี้ สัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นไปตามกฎเกณฑ์นี้ทั้งนั้น ก็คือเราจะต้องเกิด เกิดแล้วก็ต้องมาดิ้นรนขวนขวายแล้วก็ ดับอีกแล้วก็เกิดอีก ถ้าตราบใดเราไม่ บรรลุ พระอรหันต์ไม่บรรลุพระนิพพาน เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ จนกว่าเราจะบรรลุธรรมชั้นสูงอย่างน้อยอนาคามีขึ้นไป ถึงจะ ไม่ได้กลับมาเกิดเป็นสัตว์โลกอีก เมื่อมีความเชื่อมั่นแบบนี้แล้ว จึงทำให้ ไม่พะวงไม่ลังเลที่จะ ปฏิบัติ และศึกษา หนทางแห่งความพ้นทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าได้ บอกวิธีการไว้ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดนะ ว่าการที่จะบรรลุอรหันตินิพพานการที่จะบรรลุพระอริยบุคคลนี่ มันเป็นเรื่องที่เหมือนสิ่งที่จับต้องไม่ได้อะ ไปไม่ถึงหรอกยาก มีใครสักคนที่จะไปถึงที่จะมีไหม ในสมัยเนี้ย ที่จะไปแบบพระอรหันต์แบบพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมแบบนั้นนะมีไหม ปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วล่ะ เราก็คงจะอยู่ในกฎเกณฑ์นั่นแหละคงจะไม่มีคงจะไม่เกิดขึ้นได้เมื่อก่อนคือคิดแบบนั้นนะ ทำให้เรา ไม่มีกำลังใจจะขวนขวาย จะศึกษาจะปฏิบัติธรรม เพื่อจะ บรรลุเพราะว่าเราคิดแบบนั้นไง เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เห็นใครเป็นไม่เห็นใครมีตอนเนี้ย แต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้น่ะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่า เออ ถ้าตั้งใจจริง ถ้าเข้าใจจริง ก็หลุดพ้นได้จริงในชาตินี้ล่ะ <laughs> ไม่ต้องรอชาติหน้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ถึงฝั่งนิพพานทันที เราก็ได้รับผลดีในชีวิต ได้รับผลดีในการมุ่งมั่นในการปฏิบัติ สมมติว่าเราปฏิบัติไปแล้วเราไม่ถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคล แต่อย่าลืมนะครับ ต้นทุนที่เราทำไป ที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเราได้ขัดเกลากิเลสเราเบาบางไปมากแล้วนี่ เราเกิดชาติต่อไปเนี่ย เราจะไม่ได้ขนขวายมาก เกิดมาปุ๊บ มันจะรู้ไปในแนวทางธรรมเนี่ย โดยอัตโนมัติ เพราะทุนเดิมที่ทำไว้ เราจะสังเกตได้จากชาติเนี่ยที่เราเกิดมาแล้วจะเห็นบุคคลบางคนเนี่ยเกิดมาตอนเป็นเด็ก เขาก็รู้จัก เขาก็เรียนรู้ธรรมะ เขาก็เข้าใจธรรมะได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือทุนเดิมจากชาติที่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราในชาตินี้ถ้าเราทำแล้วไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ แต่มันไม่ได้เสียหายไปไหนเลย ทุนเดิมเรานะมันจะเป็นทุนที่ไปต่อ แต่ผมไม่อยากได้ชาติหน้าหรอก ผมอยากได้ชาตินี้ <laughs> ผมไม่อยากไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้ว ผมเห็นแล้วความทุกข์ความเกิดมาแล้วต้องมาเจออะไรบ้าง เป็นเด็กกว่าจะโตได้กว่าจะมีความรู้เลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยโอ้โห เออแล้วก็น่าจะไปเจ็บไปป่วยไปทุกข์ไปทรมาน เกิดไปเจออ่าเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างสาหัสสากันก็หนัก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เจ็บป่วย ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร ชีวิตก็อยู่ปกติ ไม่มีการเจ็บการป่วยที่ทุกข์ทรมาน แต่ผมก็ไม่ได้ยินดีที่จะอยากกลับมาเกิด ต่อให้เกิดมาแล้วชีวิตมันได้ดิบได้ดี มันไม่ได้ทุกข์ยากมาก แต่ก็ไม่ได้อยากกลับมาเกิดอีก ไม่ว่าจะเกิดมาอีกแล้วเกิดมาเป็นคนร่ำคนรวยคนอะไรผู้ยากมากดีกว่านี้ ก็ไม่อยากเกิด เพราะว่าสุดท้ายมันก็สู่ความดับ มันก็สู่ความตาย มันหนีไม่พ้น มันไม่เห็นจะมีอะไรที่อยากมาเกิดที่มาจะอยากจะมาอ่าใช้ความสุขสนุกสนานอะไรกับกับการมีชีวิต ถ้าทำได้ในชาตินี้ โดยไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็ถือว่าเราโชคดีมาก ผมจึงได้ตั้งใจและก็ปรารถนาที่จะบรรลุ มรรคผลนิพพานในชาตินี้ จะเป็นไปได้หรือเป็นไม่ได้ แต่ก็หวัง แต่ก็ เดินทางเส้นนี้ วันนี้ก็พูดคุยกับท่านผู้ชมมาพอสมควรแล้ว ถ้า การพูด หลักธรรม ถ้าเป็นประโยชน์ ถ้าเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้บุญกุศลเหล่านี้จงมีแล้วก็สะท้อน ไปสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคน ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราได้ หลุดพ้น บ่วงกรรมเวียนว่ายตายเกิด ในอนาคตอันใกล้นี้ สวัสดีครับ